สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่าน วันนี้ เราจะทำความรู้จัก 1 ใน 30 หุ้น SETHD ในครึ่งปีหลังของ 2023 นะครับ และเป็นหุ้นที่ช่วงโควิด -19 น่าจะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี เพราะว่าเป็นหุ้นที่น่าจะยอดนิยมเลยทีเดียว ช่วงโควิด -19 นั่นก็คือหุ้น STA บริษัทศรีตรังแอโกรอินดัสทรีจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจ ธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายยางธรรมชาติแบบครบวงจร ในหลากหลายประเทศ เริ่มตั้งแต่ธุรกิจต้นน้ำการทำสวนยางพาราในประเทศไทย ธุรกิจกลางน้ำการผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติทั้งยางแท่ง ยางแผ่นรมควัน และน้ำยางข้น รวมถึงธุรกิจปลายน้ำในการผลิตและจัดจำหน่ายถุงมือยางและสินค้าสำเร็จรูปอาทิ ท่อไฮดรอลิก แรงดันสูง ผู้ถือหุ้น 10 รายแรก อันดับ 1 บริษัทศรีตรังโฮลดิ้ง จำกัด 22.38% อันดับ 2 ไทย NVDR 8.68% อันดับ 3 วัยวุฒิสินเจริญกุล 8.66% อันดับ 4 The Central Depository Limited 3.84% อันดับ 5 Citigroup Global Markets Limited 3.06% อันดับ 6 นางพร้อมสุขสินเจริญกุล 2.99% อันดับ 7 Southeast Asia UK Type 4 Nominee Limited 1.75% อันดับ 8 นายวิทย์นาถสินเจริญกุล 1.62% อันดับ 9 วิชพลสินเจริญกุล 1.53% อันดับ 10 วีรสิทธิ์สินเจริญกุล 1.46% โอ้โห แทบจะ เป็นของสินเจริญกุล เกือบทั้งนั้นเลยนะครับ งบการเงินณสิ้นสุดไตรมาส 2 ของปี 66 สินทรัพย์รวมตั้งแต่ปี 62 ถึง 65 ก็เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ และเพิ่มขึ้นในปีจากปี 62 ประมาณ 58,000 ล้านบาท แต่ปี 65 เพิ่มขึ้นมาเกือบ 2 เท่านะครับ ก็คือ 117,083 ล้านบาท แต่ณปี 66 ไตรมาส 2 ก็ลดลงมานิดหน่อยครับ สินทรัพย์รวมอยู่ที่ 111,682 ล้านบาท หนี้สินก็เพิ่มขึ้นมาไม่เยอะนะครับ ปี 62 มีหนี้สินอยู่ที่ 32,842 ล้านบาท ปัจจุบันปี 66 ไตรมาส 2 มีหนี้สินอยู่ที่ 42,664 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นก็เพิ่มขึ้น จากปี 62 ก็ประมาณ 2 เท่านะครับ ปี 62 มีส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 24,000 ล้านบาท ณ ปี 66 ไตรมาสที่ 2 มีส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 51,103 ล้านบาท มูลค่าหุ้นที่เรียกเก็บแล้วก็เท่าเดิมนะครับ 1,536 ล้านบาท รายได้รวมก็เพิ่มขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะช่วงโควิด -19 ช่วงปี 63-64 ปี 62 มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 60,000 ล้านบาท ปี 63 ประมาณ 75,000 ล้านบาท ปี 64 118,810 ล้านบาท และปี 65 111,140 ล้านบาท ปัจจุบันปี 66 ไตรมาสที่ 2 มีรายได้รวมอยู่ที่ 46,085 ล้านบาท กำไรสุทธิ ก็ในปี 62 ยังขาดทุนอยู่นะครับ คือติดลบอยู่ที่ 148 ล้านบาท ปี 63 ช่วงอันนี้เป็นช่วงโควิด -19 ก็เริ่มมีกำไรอยู่ที่ 9,531 ล้านบาท ปี 64 กำไรกระโดดไปเป็น 15,816 ล้านบาท ปี 65 กำไรก็ ลดลงมาเป็น ก็คือใกล้กลับมาเป็นปกติแล้ว คือโควิดก็ไม่เยอะแล้วนะครับ ปี 65 มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 4,794 ล้านบาท และปัจจุบัน สิ้นไตรมาส 2 มีของปี 66 มีกำไรอยู่ที่ 397 ล้านบาท กำไรต่อหุ้นปี 62 ยังติดลบอยู่ที่ 10 สตางค์นะครับ ปี 63 มีกำไรอยู่ที่ 6 บาท 21 สตางค์ ปี 64 10 บาท 32 สตางค์ ปี 65 3 บาท 12 สตางค์ และปัจจุบันปี 66 ไตรมาสที่ 2 มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 26 สตางค์ ROA Return of Asset ปี 62 1.44% ปี 63 23.45% ปี 64 28.4% ปี 65 6.38% และปี 66 ไตรมาสที่ 2 3.81% ROE Return of Equity ปี 62 ติดลบอยู่ที่ 0.61% ปี 63 กลับมาบวกเป็น 30.65% ปี 64 37.41% ปี 65 9.78% และปี 66 ไตรมาส 2 ROE เป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 5.11% อัตรากำไรสุทธิ ปี 62 เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ปี 62 ยังติดลบอยู่ที่ 0.09% ปี 63 บวกมาเป็น 20.29% ปี 64 22.03% ปี 65 4.96% ปี 66 ไตรมาส 2 0.97% ราคาของ STA นะครับ ปี 62 มีราคาที่ 10 บาท ปี 63 26.50 สตางค์ 26 บาท 50 สตางค์ ปี 64 31 บาท ปี 65 21 บาท 10 สตางค์ และปัจจุบันปี 66 ณ วันที่ 16 สิงหาคม มีราคาอยู่ที่ 13 บาท 10 สตางค์ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด หน่วยเป็นล้านบาทนะครับ ปี 62 มีมูลค่าที่ประมาณ 15,000 ล้านบาท ปี 63 กระโดดขึ้นเป็นประมาณ 40,000 ล้านบาท ปี 64 47,000 ล้านบาท ปี 65 ลดลงมาเล็กน้อยเป็น 32,000 ล้านบาท และปัจจุบันมีมูลค่าอยู่ที่ 21,000 เอ๊ะ โทษนะครับ 20,121 ล้านบาท PE Price หารด้วย Earning per share นะครับ ปี 62 ขาดทุนเลยไม่มี PE นะครับ ปี 63 มี PE อยู่ที่ 9.91 เท่า ปี 64 2.41 เท่า ปี 65 5.98 เท่า และปี 66 ไตรมาสที่ 2 7.92 เท่า PBV Price หารด้วย Book Value นะครับ ปี 62 0.64 เท่า ปี 63 1.21 เท่า ปี 64 1.02 เท่า ปี 65 0.64 เท่า และปี 66 0.39 เท่า มูลค่าหุ้นทางบัญชี มูลค่าหุ้นทางบัญชีก็เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ ปี 62 อยู่ที่ 15 บาท 67 สตางค์ ปี 63 21 บาท 86 สตางค์ ปี 64 30 บาท 40 สตางค์ ปี 65 33 บาท 2 สตางค์ ปี 66 33 บาท 27 สตางค์ เมื่อเทียบราคาปัจจุบันกับมูลค่าหุ้นทางบัญชีนี่ยังห่างกันเกือบ 3 เท่านะครับ ก็ถ้าใครซื้อไปก็ถือว่ายังซื้อต่ำกว่าเจ้าของอยู่เยอะเลยทีเดียวนะครับ อัตราส่วนเงินปันผลปี 62 ปันผลอยู่ที่ 6.5% ปี 63 1.32% ปี 64 7.26% ปี 65 โอ้โห 19.67% และปี 66 15.27% ถ้าใครมีหุ้นนี้ก็กำไรปันผลนี่เยอะมากเลยนะครับ แต่ก็ต้องดูอนาคตด้วยนะครับ เพราะว่าโควิด-19 น่าจะจากเราไปแล้วล่ะ เรามาดูเงินปันผลเป็นจำนวนเงินนะครับ STA ปันผลปีละ 4 ครั้งนะครับ น่าจะตามไตรมาสเลย แต่ก็เมื่อก่อนก็ปีละ 1-2 ครั้งนะครับ ปี 66 ปันผลไปแล้ว 2 ครั้งนะครับ 72 สตางค์ 1 ครั้ง 28 สตางค์ 1 ครั้ง ปี 65 ปันผล 4 ครั้ง 15 สตางค์ 85 สตางค์ 55 สตางค์ และ 10 สตางค์ ปี 64 ปันผล 4 ครั้ง 1 บาท 25 สตางค์ 2 ครั้ง 1 บาท 1 ครั้ง และ 1 บาท 75 สตางค์ 1 ครั้ง ปี 63 ปันผล 2 ครั้ง คือ 50 สตางค์ และ 35 สตางค์ ปี 62 ปันผล 1 ครั้งคือ 40 สตางค์ ปี 61 ปันผล 1 ครั้งคือ 25 สตางค์ ก็ ข้อมูลที่ผมนำมาวันนี้ผมนำมาจากใน เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะครับถ้าเพื่อนนักลงทุนท่านใดสนใจก็ สามารถนำไปศึกษาต่อได้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ